6ครับเขาบอกว่าเมื่อปากใบปิดครับแต่พืชได้รับน้ำเต็มที่พืชมีการลำเลียงน้ำหรือไม่ถ้ามีพืชลำเลียงด้วยกลไกใด K ครับจากที่เคยบอกไปนะครับว่าแรงดึงจากการคายน้ำเนี่ยเป็นแรงที่มีอิทธิพลมากสุดนะครับในการลำเลียงน้ำจากส่วนล่างเนี่ยขึ้นไปที่ยอดของต้นไม้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าปากใบปิดเนี่ยแสดงว่าไม่มีแรงดึงจากการคายน้ำนะครับแรงดึงจากการคายน้ำเนี่ยต้องมีกระบวนการคายน้ำใช่ไหมถึงสามารถมีแรงดึงได้นะถ้าปากใบปิดก็แสดงว่ากระบวนการคายน้ำไม่เกิดขึ้นนะครับเขาเลยถามเขาว่าคราวนี้ถ้ามันยังมีการลำเลียงน้ำอยู่เนี่ยคิดว่าการลำเลียงน้ำตรงนี้ครับมันเกิดขึ้นมาจากกลไกใดเป็นหลักครับ เคครับ อย่างที่บอกไปครับตรงนี้ไม่ได้คายน้ำใช่ไหมก็ไม่มีแรงดึงตรงนี้นะแต่ว่าในการลำเลียงน้ำครับสิ่งที่สามารถมีได้เสมอเนี่ยก็คือแรงดันรากครับเพราะว่าแรงดันรากเนี่ยครับหลักๆเนี่ยมันมาจากการออสโมซิสนะครับออสโมซิสน้ำจากดินเนี่ยเข้าไปที่รากครับผ่านทางขนรากตรงนี้นะเห็นไหม ซึ่งการออสโมซิสตรงนี้ครับหลักๆแล้วอิทธิพลสำคัญก็คือมาจากความแตกต่างนะครับระหว่างความเข้มข้นภายในเซลล์กับความเข้มข้นของดินนะครับตราบใดที่ดินเนี่ยมีความเข้มข้นต่ำกว่าในเซลล์นะครับก็สามารถมีการออสโมซิสน้ำนะครับจากดินเข้าไปที่เซลล์ได้เสมอครับตรงนี้ก็เป็นสาเหตุนึงนะครับที่ไม่ควรใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ที่ความข้นสูงนะครับไปที่ดินมากเกินไปนะเพราะว่าจะขัดขวางการลำเลียงน้ำตรงนี้ได้นะครับ การลำเลียงน้ำเนี่ยครับจากดินเข้าสู่รากเนี่ยครับดินจำเป็นต้องมีความข้นน้อยกว่านะครับมีแร่ธาตุหรือว่ามีความข้นต่างๆเนี่ยน้อยกว่านะถ้าเกิดว่าดินความข้นสูงกว่ามันก็ไม่สามารถออสโมซิสนะครับน้ำจากดินเข้าสู่รากได้นะครับเพราะว่าหลักการออสโมซิสเนี่ยคือที่ความข้นต่ำกว่านะครับจะสามารถลำเลียงน้ำเข้าสู่ที่ความข้นสูงกว่าได้ครับดังนั้นดินเนี่ยต้องมีความข้นต่ำกว่ารากนะครับต่ำกว่าเซลล์รากนะถึงจะสามารถมีการออสโมซิสนะครับน้ำเนี่ยจากดินเข้าสู่เซลล์รากได้นะโอเคนะครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าปากใบปิดไม่มีแรงดึงจากการคายน้ำนะครับแรงที่สำคัญในการลำเลียงน้ำเนี่ยก็คือจะเป็นแรงดันรากนะครับที่เกิดจากการออสโมซิสน้ำจากดินเข้าสู่เซลล์รากนะก็ตอบข้อ2นะครับ ยังสามารถมีการลำเลียงได้นะครับโดยอาศัย root pressure หรือว่าแรงดันรากนะ